หายใจออกรู้สึกตัวนะ จากนั้นก็ปล่อยให้หายใจตามปกตินะ หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว ฝึกเท่าที่รู้สึกสบาย ฝึกแบบสบายๆหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว พอปกติก็หายใจเข้าออกทางจมูกเนี่ยแหละตามปกติ พอฝึกไปเรื่อยๆสติมีกำลังเนี่ย ก็จะรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวการรับรู้มันจะกว้างออกนะ ถ้าเน้นลมเราจะการรับรู้มันอาจจะแค่ลมแต่ถ้าเราฝึกสัมปชัญญะด้วยเนี่ยการรับรู้มันจะกว้างออก นะจนหายใจเข้าก็รู้สึกได้ทั้งตัว หายใจออกก็รู้สึกได้ทั้งตัวนะ ฝึกไปเรื่อยๆจะรู้สึกถึงลมละเอียดกองลมที่หายใจทั้งตัวได้ นะที่มันฟูๆขึ้นมาทั้งตัวนั่นแหละนะ เรียกว่ารู้กองลมทั้งกอง นะระดับที่สองก็คือรู้สึกถึงการหายใจได้ทั้งตัวเลยนะ หายใจเข้าก็รู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวนะ หายใจออกก็รู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัว ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มสงบขึ้นเยอะเลยนะ ใจก็เบากายก็เบามีความสุข ระดับที่สองหายใจเข้าออกทั้งตัวนะ พอฝึกไปเรื่อยๆละเอียดขึ้นเนี่ยนะ ก็จะปรากฏลมละเอียดภายในขึ้นมานะ เป็นลมเย็นๆความรู้สึกภายใน นะก็ถอยเข้าสู่ภายในนะ ก็จะรู้ลมละเอียดภายใน ภายในนี่มันจะเย็นชุ่มนะมันก็จะวางกายภายนอกลงนะ กายสังขารก็ระงับนะ ลมหายใจที่หายใจทั้งตัวก็จะระงับลงไป ก็อยู่กับความรู้สึกภายในอยู่กับลมละเอียดภายในเป็นหลัก จากนั้นมันจะพัฒนาสมาธิต่อไปนั่นเองเกิดปีติเกิดสุขต่างๆเนี่ย อันนี้แนวทางของอานาปาน16ขั้นนะ รู้ลมด้วยแล้วก็มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมด้วยนั่นเองนะ ฝึกได้ทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตานะ เราฝึกให้ชำนาญทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตาเพราะระดับนี้ยังไม่ได้ใช้ระดับสมาธิเป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะเนี่ย ลืมตาแล้วก็ฝึกได้ นะเราสามารถใช้ชีวิตระหว่างวันได้เลยระหว่างวันก็รู้ลมแบบนี้3ระดับปรับให้เหมาะสมนะ จะทำให้เรา balance การใช้ชีวิตได้อย่างกลมกล่อมกลมกลืนระหว่างทางโลกและทางธรรมนั่นเองนะ ค่อยๆขยับตัว รู้สึกถึงกาย ที่ขยับอยู่ สัมผัส รับรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย เดินสบายสบาย รู้สึกถึงกาย ที่เดินอยู่ สัมผัส รับรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย รู้สึกถึงฝ่าเท้า ที่สัมผัสพื้น ขณะเดิน รับรู้ความรู้สึก ที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง